สวัสดีค่ะ แม็กกี้ อนันต์ อาโนวาท Miss Deaf Queen Thailand 2022 โลกยุคดิจิตอลในปัจจุบัน เราสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ โทรทัศน์ และอินเทอร์เน็ต เราในฐานะผู้บริโภคสื่อ ก็จำเป็นที่จะต้องรู้จักสิทธิของตนเอง เพื่อที่จะได้รับและใช้ประโยชน์จากสื่อได้ ข้อแรกนะคะ สิทธิในการได้รับข้อมูลข่าวสารครบถ้วน เพียงพอต่อการตัดสินใจ ข้อ 2 สิทธิในการได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ซึ่งในโทรทัศน์ กสทช. มีข้อกำหนดให้ช่องรายการต้องจัดทำผังรายการที่เป็นข่าวสารหรือสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ไม่น้อยกว่า 25% ของสัดส่วนรายการในแต่ละวันค่ะ ข้อ 3 สิทธิในการได้รับความคุ้มครองในการเข้าถึงสื่อที่ไม่เหมาะสม เช่น เนื้อหาลามกอนาจาร หรือสื่อที่มีผลกระทบต่อจิตใจผู้ชมอย่างร้ายแรง ซึ่งเราทุกคนก็ต้องช่วยกันไม่สนับสนุนและกดรายงาน report หรือร้องเรียนหน่วยงานรัฐเมื่อพบเนื้อหาที่ผิดกฎหมายด้วยค่ะ ข้อ 4 สิทธิในการได้รับความคุ้มครองในข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อรักษาไว้ซึ่งความเป็นส่วนตัวของผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นชื่อ ที่อยู่ อายุ เพศ เป็นต้น โดยเมื่อเราสมัครสมาชิกกับโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม เคเบิลทีวี หรือเว็บไซต์ แอปพลิเคชันใด เขาก็ต้องไม่นำข้อมูลของเราไปเปิดเผย เผยแพร่ หรือส่งต่อให้กับบุคคลอื่น ข้อ 5 สิทธิในความเท่าเทียมในการเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากสื่อค่ะ เช่น สื่อควรออกแบบให้ทุกคนเข้าถึงได้ โดยการมีเสียงบรรยายภาพ Audio Description คำบรรยายแทนเสียง Closed Caption และบริการล่ามภาษามือ ข้อ 6 สิทธิในการมีส่วนร่วมของประชาชนด้านการบริหารจัดการสื่อ แต่เรายังสามารถเสนอแนะความเห็นต่อหน่วยงานรัฐในการกำกับดูแล หรือกำหนดนโยบาย ให้มีกฎหมาย หรือดำเนินการให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนได้อีกด้วย ข้อ 7 สิทธิในการได้รับการเยียวยาความเสียหาย เมื่อได้รับความเสียหาย เช่น เมื่อเราถูกสื่อละเมิด หรือได้รับข้อมูลจากสื่อไม่ครบถ้วน เรามีสิทธิ์ในการได้รับการเยียวยาจากสื่อตามสมควรนั่นเองค่ะ และหากใครก็ตามที่รู้สึกว่าตนเองกำลังถูกละเมิดสิทธิ์ของเราที่เกิดขึ้นจากสื่อ หรือพบสื่อที่ไม่เหมาะสม สามารถร้องเรียนมาได้ที่ศูนย์ call center กสทช. 1200 หรือทางอีเมล 1200@nbtc.go.th หรือจะเดินทางมาด้วยตัวเองที่สำนักงาน กสทช. ก็ได้เช่นกันนะคะ